นิ่งเหลือเกินนะครับสำหรับราคาของเหรียญ BitTorrent หรือ บี บี ที ซี นะครับ เหรียญตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ นิ่งตลอดนะครับ ถึงแม้จะพุ่งมันก็ไม่พุ่ง ตัวอื่นพุ่งมันก็ไม่พุ่งนะครับ ตัวอื่นร่วง มันก็แทบจะไม่ร่วงเลย นิ่งสนิท มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้เราไปติดตาม แรงกระเพื่อมของราคากันนะครับ ว่ามีแนวโน้มยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ สำหรับแคมเปญนะครับ พี เอ็น แอล ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็ จะรับแค่ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง สองพัน ยู เอส ดี ที เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ ที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกัน กิจกรรมนี้มี มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็ขอลง BitTorrent นะครับ ในช่องแรกแล้วกันนะ ช่วงนี้ผมปิดช่อง สอง ช่อง สาม ไปก่อนนะครับ เพราะว่าข่าวมันไม่เยอะ นะครับ พวกเหรียญตัวเล็กๆเนี่ย อาจจะต้องรอกันเดือนหน้านะครับ ถึงจะมีคอนเทนต์ที่ที่น่าทำนะในช่วงนี้นะครับ เนื่องจาก BitTorrent นะครับ เป็นแพลตฟอร์มแบบ พี ทู พี นะครับ แล้วก็เป็นแบบกระจายอำนาจเมื่อไม่กี่ปี เปิดตัวตั้งแต่ปี สองห้า ประมาณสอง ประมาณ สองสาม ปีละนะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนของ TRON ด้วย ฉะนั้น BitTorrent ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ตัว BTT ก็เปิดตัวบน TRON Blockchain นะครับ ใช้มาตรฐาน ที อาร์ ซี สิบ นะครับ ที่เป็น ระบบเครือข่ายของ TRON ของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายที่ ที่น่าจับตามองเนาะ เพราะว่าไม่มีใครไปยุ่งกับมันอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ซื้อไว้นะครับ สักร้อยดอลลาร์พอละนะ นะครับ ผมก็เห็นว่ามันก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกนะครับ ถ้าจังหวะไหนเป็นจังหวะของเขาจริงๆ น่าสนใจนะครับสำหรับเหรียญ BitTorrent นะครับ ก็เปิดตัวตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ฉะนั้น BTT เนี่ย หรือ บี บี ที ที ซี เนี่ยนะครับ ที่ เขียนบนกระดาน Binance แล้วมันแล้วแต่นะ มันจะเขียนอะไรนะครับ ผมขอใช้ BTT แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าพบโมเมนตัมขาลงนะครับ ที่แข็งแกร่ง หลังจากการสร้างระดับสูงสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์ หก ตัว เก้าพัน สิบห้า นะครับ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ขอโทษด้วยนะครับ ดอลลาร์ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม และก็ตัวของแท่งเทียนของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ปิดไส้เทียนที่ยาวขึ้น ซึ่งบ่งชี้นะครับว่า BTT เนี่ยปฏิเสธความแข็งแกร่งนะครับ ที่ระดับพันอ่า ศูนย์จุดศูนย์หก ตัวนะครับ เก้าพัน ก็คือไม่ได้ผ่านแนวต้านตรงนี้ได้สักที เมื่อเร็วๆนี้ BTT นะครับ รวมระหว่างช่วงนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห้าพันแปดร้อย นะครับ และ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว หกพันหนึ่งร้อย จากนี้ราคาได้รับโมเมนตัมขาลงนะครับ เพื่อทำลายระดับแนวรับที่ หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว หกพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ และตกลงไปที่ ห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัวนั่นเอง ก็คือไม่ผ่านแนวต้านแล้วก็มีการทะลุลงไปตอนที่มีการทำลายเหรียญ Altcoin จากทาง เซก นะครับ แล้วก็เรื่องของ Binance แล้วก็ทาง เซก นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องคดีความ ก็เลยทำให้ลากเหรียญ Altcoin หลายตัวลงไปด้วย BitTorrent ก็ลงนะครับ แต่ก็ลงไม่ได้มากนะครับ ก็แค่เป็นโมเมนตัมขาลงระยะสั้นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับข้อมูลจาก TradingView นะครับ BitTorrent เนี่ย หรือ บี บี ที BTT นะครับ ยู เอส ดี เนี่ย จาก TradingView ราคาของ BTT จะเข้าสู่ในช่วงการรวมบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าแนวต้านแนวรับอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถึงประมาณ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ แท่งเทียนก่อนได้หน้าได้รับโมเมนตัมขาลง พอที่จะทำลายแนวรับล่าสุดนะครับ และแท่งเทียนปัจจุบันก็ได้ทำลายไส้เทียนด้านล่างด้วยของแท่งก่อนหน้านะครับ คือแนวโน้มมีแต่ลงกับลงแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าขนาดบิตคอยน์ขยับ เหรียญนี้ก็ไม่ได้ขยับนะครับ ส่วนหนึ่งคือโดนฟ้องร้องด้วยนะครับ แล้วราคาของ BTT นะครับ มุ่งสู่ระดับที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตลอดกาลนะครับ และยังมุ่งสู่การเติบโตของไส้เทียนด้านล่างนะครับ ของแท่งเทียนวันที่ สิบ มิถุนายน ราคาของ BTT อยู่เหนือระดับต่ำสุดตลอดตลอดเวลาเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นตลาดกระทิงเนี่ยจำเป็นต้องกระโดดเข้าสู่ตลาดกระทิงด้วยนะครับ แล้วก็ต้องพ้นจากราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห้าพัน ดอลลาร์ให้ได้นะครับ ก็คือต้องขึ้นให้ได้ ถ้าขึ้นไม่ได้ โมเมนตัมจะเป็นขาลงทันที และจะลงไปถึง สี่พันห้าร้อย ที่ ศูนย์หก ตัวนั่นเอง ฉะนั้น BitTorrent นะครับ เขาก็ตั้งคำถามว่าจะโดนทำลายระดับราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห้าพัน หรือไม่นะครับ เพราะตอนนี้มีเหรียญที่อยู่ในอเมริกาเป็น Security หลายตัว อันนี้ผมต้องดูเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดมี อ่าการขยับของฝั่งจีนหรือฮ่องกงเริ่มขึ้นนะครับ ดีขึ้น เหรียญ BTT ก็ไม่แน่เหมือนกัน อ่านะครับ เรามาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ BTT ต่อ BTT ต่อ ยู เอส ดี ที นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก TradingView นะครับ ฉะนั้นราคา BTT ก็มีการซื้อขายต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย แล้วก็ สองร้อย วันนะครับ ซึ่งเป็นโมเมนตัมนะครับ ของราคาที่เป็นขาลง ฉะนั้นการไหลของเงินนะครับในชายคินนะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งแสดงว่าราคาเนี่ยอยู่ในช่วงของการรวมฐานนะครับ แต่การดำเนินการด้านราคาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าราคา BTT อยู่โมเมนตัมที่ขาลงจริงๆนะครับ คือยังไงก็ยังเป็นขาลงอยู่ อ่าเรามาดูเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ ได้เข้าโซนขายมากเกินไป และขณะนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ซึ่งบ่งชี้โอกาสที่ราคาจะดึงกลับหรือกลับตัวในระยะสั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือเราต้องทราบนะครับ เพื่อให้การกลับตัวนี้อาจเกิดขึ้น ราคาต้องสร้างระดับแนวรับนะครับ และก็แถบ Bollinger Band ได้ขยายออกแล้วตอนนี้นะครับ ซึ่งบ่งชี้ความผันผวนของตลาดนะครับ และราคาของ BTT เนี่ยก็มีการซื้อขายใกล้กันในแถบล่างของ Bollinger Band นะครับ ก็หมายความว่าพอราคาตกมันก็มีการซื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนก็แสดงให้เห็นสัญญาณการกลับ การกลับตัวยังไม่เกิดขึ้นในการสัญญาณการกลับตัวใดๆนะครับ คือไม่มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ มีแต่แรงช้อนจากก้นหลุมนะ โดยเทคนิคเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ระดับแนวต้านหลักคือ หกพัน หกพันหนึ่งร้อย กับ หก หกพันห้าร้อย นะครับ แนวต้านหลักคือต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ แล้วแนวรับนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว ห้าพัน แล้วก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ผ่านแล้วก็ราคาเนี่ยมีโมเมนตัมขาลงไปอีกก็ลงไปถึง สี่พันห้าร้อย เลย ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มี Mission News Moon VIP แล้วก็ BTT กับ TRX นะ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็มีไว้สักร้อยดอลลาร์นะครับ ไม่เกินตรงเนี้ยพอละนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาก ซื้อทิ้งไว้นะครับ เราก็ใครคิดว่าราคามันไม่มีทางไปได้หรอก ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ แนะนำนะนะครับ ไปชอบเหรียญที่คุณชอบดีกว่านะ อย่ามาเสียเวลานะครับ เหมือน เอ ดี เอ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่าบางจังหวะเนี่ย มันก็เป็น จังหวะของเหรียญนั้นจริงๆนะครับดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มนะครับ เราก็ มี บี ที กับ TRX นั่นแหละอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า BTT และ TRX จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แข่งขันเทรดฟิวเจอร์เดือนมิถุนาเทรดเพื่อรับ MacBook Pro ชิงส่วนลดส่วนแบ่งประมาณ แปดหมื่น ยู เอส ดี ที ลงทะเบียนได้เลยกับกระดาน Bitget ณ วันนี้เดือนมิถุนายนเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย Bitget ค